สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมห่างหายกันไปค่อนข้างนานพอสมควรนะหลังจากที่ผมเนี่ยก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดมานะประมาณ10วันได้นะก็เลยแบบไม่ได้อัปเดตไม่ได้อะไรนะแต่ว่าก็ ตอบหลายๆคนไปแล้วแหละนะว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดไปต่างจังหวัดนะแล้วก็กลับมาวันอาทิตย์อ่ะก็ซึ่งเป็นวันนี้ตอนแรกกลับมาก็แบบว่าโอ๊ยก็รู้สึกเหนื่อยขี้เกียจเหมือนกันก็แบบอยากพักอีกสักวันหนึ่งแล้วก็ลงพรุ่งนี้นะแต่ว่ามันมีกิจกรรมมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้มา ชี้แจงกิจกรรมแบบหลายๆอันเผื่อแบบหลายๆคนจะพลาดไปนะเพราะว่าแบบบางอันอะเวลาของเรากับเวลาของในเกมอะมันไม่เท่ากันก็หลายๆคนอาจจะพลาดไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาชี้แจงบางอันที่ผมรู้แล้วกันนะโอเคก็ก่อนจะไปชมคลิปขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคแล้วก็ช่วงนี้ของอาจจะค่อนข้างขาดตลาด หนักมากหน่อยนะก็พยายามทักไป ทุกวันแล้วกันนะเพื่อจะได้ รู้ราคาของแล้วก็บางทีราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะเพราะช่วงนี้ของมันขาดตลาดหนักมากจริงๆนะตั้งแต่แบบพวกเนซึโกะแล้วก็มา obanai อีกก็คือมันเป็นตัว meta แบบติดๆกันอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วแบบคนมันก็ค่อนข้างเติมเยอะเหมือนกันนะแล้วก็ของมันก็ขาดตลาดแทบจะทุกเพจเลยนะแล้วก็อย่างส่วนตัวผมเนี่ยที่ผมหายไปประมาณ10วันก็คือแทบไม่ได้เติมเลยนะ แทบไม่ได้เติมเลยมีเติมแค่ครั้งมีน่าจะถ้าจะไม่ผิดอ่ะมีเติมแค่ครั้งเดียวมั้งประมาณ300กว่าบาทแค่นั้นเลยก็คือเติมเองเลยเพราะจะไปเติมกับร้านก็เสียเวลานะก็เลยเติมเองประมาณ300กว่าบาทที่เหลือก็คือไม่ได้เติมเลยอ่ะประมาณนี้พลังก็เลยอาจจะแบบ ขึ้นช้าหน่อยตอนนี้พลังอยู่ที่5 ล้าน 2กว่าๆนะ5,210,000ก็ยังถือว่าเป็นพลังอันดับ1อยู่แล้วก็ได้แชมป์ รายสัปดาห์มาอีก1ครั้งนะอ่ะมาเดี๋ยวนี้มาอัปเดตกิจกรรมก่อนละกันเริ่มจากเอาอันง่ายๆก่อนเลย basic เลยก็จะเป็นทางด้านของ Demon Hunting นี่จะเป็นการจับคู่กับเพื่อนเพื่อตีกับบอสเพื่อเอารางวัลอ่ะอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งอันอันนี้มาประมาณ 1-2 วันแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วหลายๆเซิร์ฟก็อาจจะเข้าแล้วเหมือนกันมาส่วนที่แบบเป็น peak ๆของช่วงนี้เลยนะก็จะมีทางด้านของ obanai แล้วก็เป็นทางด้านของ skin ทางด้านของ กิยูแก๊งนะอันนี้ก็คือ7ครั้ง 7 ครั้งก็สามารถได้ skin ทางด้านของกิยู skin นี้ไปได้เลยมันจะมีให้เลือก2อันนะระหว่างกิยูกับทางด้านของชิโนบุนะแต่ว่าใครมีชิโนบุแล้วก็เลือกเป็นทางด้านของกิยูแล้วกันนะมาส่วนทางด้านของราคานะถ้าใครแบบอยากจะเอาอันเนี้ยแบบชัวร์ๆเลยนะมันจะเราจะได้เปิดฟรี1ครั้งเนาะแล้วก็จะได้เปิดอีก2ครั้งฟรีจากการทำภารกิจประมาณ4วันมันวันละ20แต้ม4วันก็จะได้80แต้มเท่ากับว่าเราจะได้หินสีฟ้าเนี่ยมาอีกประมาณ15ก้อนเปิดฟรี1ครั้งเปิด5ก้อน1ครั้งเปิด10ก้อน1ครั้งแล้วก็ต้องเปิดอีก4ครั้งถึงจะได้ทางด้านของ skin ซึ่ง4ครั้งเนี่ยที่ต้องใช้หินที่ต้องใช้ทั้งหมดก็คือ90ก้อนนะก็คือนี่คุณต้องเติมแพ็คอันนี้750 3แพ็คคุณก็จะได้ทางด้านของ skin กิยูไปเลยซึ่งหลายๆ skin หลายๆตัวละครเนี่ยก็ใช้แบบนี้เดียวกัน ดูตรงนี้ถ้ามันเขียนว่า 7 ครั้งเนี่ยถ้ามันเขียนว่า7 ดอเนี่ยก็คือคุณทำภารกิจฟรีเนี่ย4วันทำภารกิจฟรี4วันเพื่อเอาหินสีฟ้าฟรีเนี่ย15ก้อนแล้วก็เติมไปทางด้านของอันนี้นี่30 ก้อนเนี่ย3แพ็คอันนี้คือได้การันตีชัวร์ๆ 100% แต่นี่คือผมยังไม่ได้เติมเพราะว่าเพิ่งกลับมาวันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะนี่ ก็เนี่ยได้ชัวร์ๆอยู่แล้ว 100% นะก็จัดอันนี้ไปเรียบร้อยเลยส่วนแพ็คอื่นเนี่ยไม่ต้องเติมเลยนะแพ็ค200 375แล้วก็แพ็คอื่นเนี่ยไม่ต้องเติมเลยเอาแค่แพ็คอันนี้อย่างเดียวเลย3แพ็คได้แน่นอนถ้าไปเติมกับร้านElasticshop ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณไม่ถึง600ประมาณ500กว่าๆผมจำ rate ราคาตอนนี้ไม่ได้เผื่อจะแบบมันอาจจะขึ้นนะก็นั่นแหละ ประมาณว่าไม่ถึง600เท่ากับว่า skin 1 skin ของแทบจะทุกตัวเนี่ยประมาณ 1,800 ถึง 2,000 อ่ะประมาณเนี้ยเต็มที่คุณจะได้ skin ของตัวละครนั้นๆไปเลยมาส่วนอันนี้เป็นกิจกรรมไม่เกี่ยวอ่ะส่วนทางด้านของตัว meta ที่เข้ามาใหม่ตอนนี้จะเป็นทางด้านของ obanai นะเป็นเสาหลักอสรพิษนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ มีความพิเศษในตัวมันเองเดี๋ยวเราจะไปดูความพิเศษของตัวมันซึ่งเป็นตัวละคร meta ที่ติด meta ของเซิร์ฟจีนก็ค่อนข้างนานพอสมควรเหมือนกันก็คือสามารถปั้นได้เช่นเดียวกันมันติดนานนานกว่าแบบตัวละครในอนาคตที่จะมาอีกอย่างพวกทันจิโร่ไฟทันจิโร่ปานตะวันอะไรเงี้ยไอ้พวกนั้นน่ะจะค่อนข้างเบากว่าแล้วก็อย่างซานิมิถ้าให้เลือกระหว่างซานิมิกับ obanai ผมว่า obanai น่าจะเก่งกว่าซานิมินะก็อันนี้ก็แล้วแต่คนจะเลือกปั้นแล้วกันนะแต่ว่าเดี๋ยวส่วนตัวเราก็จะมาทำ obanai ให้ประมาณ 1-2 ดาวลุงแต่ว่ากิจกรรมมันเหมือนจะมีแค่ 1 ดาวลุงอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วผมอาจจะเอาแค่1ดาวลุงก่อนแล้วก็ส่วนพวก2ดาวลุงอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปทำกันอีกทีนึงแล้วกันซึ่งกิจกรรมอันเนี้ยผมไม่สุ่มนะอันนี้คือผมไม่สุ่มเพราะตั๋วผมมีค่อนข้างน้อยแล้วก็เพชรผมเอาไปประมูลอันเนี้ยมาค่อนข้างหลายชิ้นเพราะฉะนั้นแล้วเพชรผมก็มีค่อนข้างน้อยแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าผมไปเที่ยวผมไม่ได้เติมเลยเพราะฉะนั้นแล้วตั๋วผมมีค่อนข้างน้อยผมก็เลยมาใช้เป็นทางด้านของอันนี้นี่ ตอนนี้ผมมีทางด้านของ obanai ทั้งหมด8ตัวก็คือเราพร้อมขึ้นดาวลุงได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวรอของก่อนนิดหน่อยนะก็เดี๋ยวค่อยมาทำเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปแยกอีกทีนึงก็นี่เตรียมของเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ก่อนละเดี๋ยวค่อยมาทำในคลิปหน้าๆอีกทีนึงแล้วกันอันนี้เป็นทางด้านของ obanai นะซึ่งตู้เนี่ยผมว่าค่อนข้างคุ้มนะ เพราะว่าตัวละครเขาเรียกว่าตัวละครหน้าตู้อะชิโนบุเนี่ยเป็นตัว sup ที่ใช้ได้ค่อนข้างยาว obanai ก็ใช้ได้ยาวกิยูก็ใช้ได้ยาวมันเป็นตัวละคร3ตัวที่แบบผมว่าเปิดเนี่ยต่อให้คุณไม่ได้ obanai แต่ว่าถ้าคุณได้อีก2ตัวมันก็ค่อนข้างคุ้มค่อนข้างมีประโยชน์มันเขาเรียกว่าเป็นการ คุ้มค่ากับเงิน ที่จ่ายไปหรือคุ้มค่ากับเพชรอะไรที่เราสุ่มไปอันนี้คือค่อนข้างคุ้มพอสมควรซึ่งการันตีเนี่ยอยู่ที่70กับ150อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็น rate ปกติหรือ rate ของอสูรนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบนี้ มันจะมีให้เลือกตัวละครธาตุน้ำเลยนะอันนี้คือเป็นแบบ rate อันใหม่นะถ้าแบบตัวละครปกติเนี่ยมันเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยการันตี70เนี่ยเราจะได้เป็นทางด้านของ obanai กะอันเนี้ย150ก็จะได้เป็นทางด้านของ obanai แต่ว่าเนี่ยก็คือได้เป็นตัวละครการันตีตัวละครธาตุน้ำเลยนี่ อย่าไปเผลอเลือกอันผิดนะ อันเนี้ยตัวละครในเนี้ยตัวที่ผมแนะนำให้แลกนะ ให้แลกจะเป็นทางด้านของ obanai แล้วก็เป็นทางด้านของกิยูมีแค่2ตัว แต่ว่าหลักๆเลยผมว่าหลายๆคนน่าจะเอา obanai ซะมากกว่านะอ่ะก็อันนี้ก็จัดไป ส่วนอีก กิจกรรมที่มีมาก็จะเป็นทางด้านของอาวุธเทพ อาวุธเทพ อาวุธ hollow อะไรอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าใครจะเรียกอะไร ซึ่งทั้งหมดเนี่ยอาวุธเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด6มีทั้งหมดอยู่ 9 ชิ้น จะเป็นของ damage ประมาณ 3 ชิ้น sup 3 ชิ้น แล้วก็เป็นของแท้งประมาณ 3 ชิ้น ประมาณนี้เดี๋ยวผมค่อยมาดูรายละเอียดกับบอกรายละเอียด item ต่างๆ นานาอีกทีนึงแล้วกัน เดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลอะไรเพิ่มก่อนนะเนี่ย มันจะมีการแบบตอนเราประมูลมาขั้นแรกเนี่ยมันจะไม่มีดาว แล้วเราสามารถอัพดาวได้จนถึงแบบ5ดาว มันก็จะมีแบบพวกเอฟเฟกต์ขึ้นเนี่ยมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นปุ๊บ ถ้าอย่างสมมติซื้อมาตอนแรก ถ้าเราจะอัพดาวเป็น2ดาว เราก็ต้องใช้อีก 3 อัน นี่ อันนี้คือผมมีอีกอันนึงเรียบร้อยแล้วในกระเป๋าผมประมูลมาเนี่ย2ชิ้น เพราะว่าอันเนี้ยเป็นอันที่ถูกที่สุดละประมาณอันละพันอันละพันพันหยกอ่ะประมาณนี้ ส่วนนี้เป็น skill ขั้นสุดท้ายของแต่ละอันมันก็จะมีค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม speed เพิ่ม speed ตัวละคร แล้วก็เป็นทางด้านของการล้าง buff เป็นทางด้านของการสร้างโล่ เป็นทางด้านของการเพิ่ม critical อะไรพวกนี้ต่างๆนานาเดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดกันอีกทีนึงนะ เดี๋ยวผมขอไป ทำความเข้าใจให้ลึกกว่านี้อีกหน่อยนึงก่อนเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามา ส่วนหลายๆคนอาจจะงงนะว่าเวลาในการประมูลของ อันเนี้ยมันมาตอนกี่โมงนะ ด้วยความที่เวลาในเกมเนี่ยกับเวลาในเกมกับเวลาประเทศเราอ่ะมันไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนมา เรามาดูตรงนี้ guild boss อันนี้จะเป็นบอสกิลนี่บอสกิลเนี่ยจะมีให้ตีเนี่ยประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันน่าจะสักประมาณตี 5ถึง7 โมงเช้าประมาณนั้นนะ ก็คือ สุดๆเลยเนี่ยก็คือ7 โมงเช้าก็คือคุณควรจะตีก่อน7 โมงเช้ามันเป็นกิจที่คุณควรจะตื่นเช้ามาทำเว้ย <laughs> บอกก่อนเลยว่าเป็นกิจที่ควรจะตื่นเช้ามาทำอย่างมาก ก็คือสายสุดเลยเนี่ยก็คือ7 โมง7 โมงนี่คือมันตัดจบไปเลยนะ ก็คือคุณต้องตีก่อน7 โมงอ่ะอันนี้จะตีได้ประมาณ5รอบมั้งถ้าผมจำไม่ผิด พอตีเสร็จปุ๊บ มันจะมีทางด้านของการประมูลนี่ อันนี้เป็นประมูลของกิลก็คือจะมีแค่กิลเราเป็นการประมูล ส่วนชิ้นไหนที่แบบว่าในกิลไม่ได้ประมูลเนี่ย มันจะหลุดไปทางด้านของประมูลโลกจะเป็นประมาณนี้ อันเนี้ยประมูลของกิลเนี่ยจะอยู่ที่7 โมงเช้าประมาณ7 โมง 2 นาทีถึง7 โมงครึ่งประมาณนี้ ส่วนทางด้านของประมูลโลกเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ7 โมงครึ่งจนถึงประมาณ8 โมงประมาณนี้ นี่จะมีประมาณนี้ อันนี้ของกิลผมไม่น่าจะมีคนประมูลนะ มันน่าจะหลุดไปหมดเลย เพราะกิลผมส่วนมากเขาไม่ค่อยตื่นเช้ากันเท่าไหร่นะ <laughs> ส่วนวันที่ผมประมูลไปเนี่ย มันจะมีอันที่ผมประมูลเนี่ย3,000 3,000 3,000 3,000 แล้วก็1,000อีก2ชิ้นประมาณนี้ แล้วก็อันที่มีอีกอันนึงที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็ค่อนข้างแพงจะเป็นทางด้านของเขาเรียกว่าเป็น ไอเทม master ต้องเรียกว่าเป็นไอเทม master มันจะมีทางด้านของนี่ Sun Blade จะเป็นดาบตะวัน แล้วจะเป็นทางด้านของSun Amulet น่าจะเป็นเครื่องประดับอะไรประมาณนี้มั้ง amulet ผมจำไม่ได้ว่ามันแปลว่าอะไรนะแล้วก็นี่เป็นนี่ Sun กิตะใช่ไหม Sun กิตะเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นรองเท้าภาษาของญี่ปุ่นไม่แน่ใจว่ามันเรียกอะไรเกียร์เหรอเกียร์หรืออะไรสักอย่างประมาณนี้นะที่มันเป็นรองเท้าไอ้อย่างเงี้ย มาแล้วก็จะเป็นอันนี้เป็น Moon Blade ก็คือเป็น ดาบพระจันทร์อะไรประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็เป็น Moon Amulet เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น Moon กิตะอันจริงฝั่งซ้ายน่าเป็นของโยริจิใช่ไหมส่วนทางขวาก็เป็นของ ไอ้ข้างขึ้นระดับที่1อ่ะไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้วชื่ออะไรนะ โคคุชิโบจะเป็นของโคคุชิโบอันนี้คือปานตะวันฝั่งนี้คือปานจันทาประมาณนี้ ส่วนไอเทมแต่ละอันเนี่ยถ้าเราเอามาใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีเซตโบนัสให้ อย่างเนี้ยใส่ ตะวัน3ชิ้นเนี่ยมันจะได้เป็น HP 7% ใส่ เดี๋ยวนะเซต1ดาว อ๋อนี่ใส่เป็นเซต1ดาว3ชิ้นจะได้เป็น HP กับ Attack น่าจะเป็นประมาณนี้นะ1ดาว ก็คือถ้ามีใส่3ชิ้นจะได้เป็นพวก Attack กับ HP เปอร์เซ็นต์ส่วนอันนี้ก็ใส่เป็น Moon 3ชิ้นก็จะเป็น Attack Attack เปอร์เซ็นต์เอ้ Attack กับ HP เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ เอาหลักๆเลยเนี่ยประมูลมาเสร็จปุ๊บมันก็คือจะมาเพิ่มให้กับตัวละครทุกตัวในทีมเรา แต่ว่าเนี่ยคือชิ้นละ 5,000 นะ อันนี้คือ ต่ำสุดนะ ต่ำสุดเลย 5 5 5 5 5 5 รวมหมดเนี่ย เลเวล1นะ เอาแค่ดาวเดียวนะ ก็ 30,000 เพชร เนี่ยหมดเนี่ย6ช่องเนี่ย ช่องละ 5,000 30,000 เพชร อันนี้คือ1ดาวนะ ไม่ใช่ดาวตันนะ1ดาว น่าจะเป็นได้อีกประมาณสัก5ดาวประมาณนั้น ส่วนในพวกอาวุธเทพเนี่ย คุณก็มาดูแล้วกัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อย่างของอากาสะอันเนี้ย อันนี้คือ 3,000 แล้วก็ถ้าจะอัปเกรดต้องใช้อีก 2 อัน ก็ถ้าจะเป็น 1 ดาวเนี่ยต้องใช้ 9,000 และซึ่งขั้นถัดๆไปเนี่ยมันก็น่าจะต้องใช้เยอะกว่านี้เหมือนกัน อาจจะเป็น 2 3 4 5 อะไรประมาณเนี้ย อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าอัพจนถึงตันเนี่ยมันใช้งบประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าผมว่าอันเนี้ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะเก็บเพชรละ เดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บหยกละ ไอ้พวกกิจกรรมอันเนี้ยที่เป็นการเปิดอันเนี้ยผมอาจจะไม่ได้เปิดของอันนี้ ผมอาจจะไปเปิดเป็นทางด้านของตั๋วน้ำตาลแทน ผมอาจจะไม่ได้เปิดเป็นตู้ตั๋วฟ้าแล้ว แต่อาจจะเป็นเปิดเป็นตู้ของตั๋วน้ำตาลแทน แล้วก็เอาเพชร เอาหยกทั้งหมดเนี่ยมาลงทางด้านของการประมูล จะเป็นทางด้านของไอเทม Hollow ไอเทมสวรรค์ไอเทมอะไรสักอย่างเนี่ยมันไม่รู้มันชื่อไอเทมอะไรเนี่ยไอเทมอันเนี้ยแล้วก็จะเป็นทางด้านของไอเทม master ผมจะเอาเพชรมาลงกับพวกนี้ซะมากกว่า ตอนนี้นะนับตั้งแต่ตอนนี้อ่ะส่วนพวกการสุ่มเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าเราอาจจะมีสุ่มตั๋วฟ้าบ้างนิดหน่อย แล้วก็ไปสุ่มตั๋วน้ำตาลอะไรประมาณนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าของเซิร์ฟจีนอ่ะมันเป็น pattern เดียวกันกับอันนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าของเซิร์ฟเนี่ยจากที่ผมดูนะหนึ่งเลยมันจะมีตั๋วฟ้ามาก่อน ตัวใหม่อ่ะมันจะมาเป็นรูปแบบของตั๋วฟ้าก่อน พอตั๋วฟ้าหมดไปปุ๊บมันก็จะมีกิจกรรมถัดไปที่เป็นทางด้านของการใช้ตั๋วน้ำตาลมาให้สุ่มอีกทีหนึ่งก็คือเหมือนว่ามันมีให้สุ่ม2ก๊อกก๊อกแรกเป็นตั๋วฟ้าก๊อก2เป็นตั๋วน้ำตาลอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นเซิร์ฟจีนมาก่อนนะอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะก็ต้องขออภัยด้วย อ่ะแล้วก็ทางด้านของ obanai ตอนนี้ของผมอยู่ที่5ดาวฟ้าเอ้ย5ดาวฟ้า5ดาวแดงประมาณนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปอัพต่อนะก็อาจจะ อีกค่อนข้างเยอะพอสมควรหลักๆเลยเนี่ยอันนี้หินเหลืองอ่ะอาจจะเห็นว่าผมมีเยอะนะแต่ว่าอันนี้ผมขาดเยอะจริงๆก็คือตัวละคร ผมไม่มีตัวละครในการอัพ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าเดี๋ยวในคลิปหน้าที่จะทำการอัพ obanai เดี๋ยวเราจะมาทำการถลุงเป็นทางด้านของตั๋วฟ้ากันเอ้ยไม่ใช่ตั๋วฟ้าตั๋วแดงกันเดี๋ยวจะสุ่มตั๋วแดงทางด้านของตัวธาตุน้ำสัก200ใบอะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะเก็บไว้สุ่มอากาศะสัก 200-300 ใบประมาณนี้อ่ะก็ถือว่าพูดให้พอเข้าใจรวมๆก่อนเพราะว่าเราหายไปค่อนข้างนานหลายๆอย่างมันอาจจะ ขัดหูขัดตาไปหน่อยเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่าคลิปล่าสุดผมพลังเท่าไหร่แล้วก็อะไรยังไงนะแต่ว่าผมมาคลิปนี้ปุ๊บแล้วก็พลังอยู่ที่อะไรประมาณนี้เลยก็นั่นแหละประมาณนี้ วันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเพิ่งกลับมาถึงตอนช่วง 4-5 โมงเย็นเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าอยากจะพักอะเอาจริงอยากจะพักแต่ว่ามาอัปเดต กิจกรรมให้รู้ๆกันก่อนแล้วก็เดี๋ยว ค่อยมาลงรายละเอียดกันแยกๆย่อยๆกันไปในคลิปหน้าๆแล้วกันเพราะว่ากิจกรรมมันยังมีเวลาอีกก็นั่นแหละเดี๋ยวค่อยทยอยทำให้แล้วกันนะโอเคคลิปวันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นหน่อยแล้วกันนะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ขอฝากร้านสปอนเซอร์อีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะ Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมหรือราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist แว่งขวาแล้วกันนะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นการ เดี๋ยวไม่รู้นะว่าจะทำคลิปหน้าเป็นอะไรก็เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะว่าจะแยกเป็นอะไรก่อนแล้วกันตาม ความเข้าใจของผมแล้วกันอ่ะประมาณนี้โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม